กันครับผม สาม สอง หนึ่ง ไป Booyah กันเลยครับ ไป
ไป กาทอรี่หรือว่าแดนชำระบาปตรงนี้ครับคะแนนที่เกิดขึ้นมาครับผม บอกไว้แล้วว่าเกมนี้ผมเจอไปที่ไซเลนนะ
อ่า
ท่านผู้ชมนะครับ
แล้วดูไซเลนครับผมลงมาจะมาโดดกับเบิร์ดเดอะสกายและ วี ไอ พี ครับ
ต้องรอดูครับ Phoenix Force จะไปไหนปกติอะถ้าเขาเล่นเขาจะชอบเล่นที่บริเวณ Marble Work นะ
อ๋อ
ไม่รู้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า แต่ Marble Work ที่เขาเล่นอ่ะ
ครับ
เขาก็ move กลับกลับมาที่เกาะค่อนข้างที่จะไวเอ้าดาร์กนะตรงนี้ครับได้ตัวของทาวเด็กไปก่อนครับท่านผู้ชมครับเอาแล้วครับแล้วมาตรงนี้เทคืนกลับไปได้ครับชาโดได้ตัวของดาร์กกลับคืนไปครับ
อุ้ยยังไม่ทันอะไรเลยครับเนี่ย
headshot เข้ามาหนึ่งทีครับแล้วลงมาอย่างนี้ใส่กันตั้งแต่ช่วงต้นผมบอกเลยครับเป็นผลดีกับเราทั้งนั้นครับแล้วชาโดซ้ำกลับไปได้ครับผมแล้วก็ตัวของทาวเด็กครับได้มาอีกหนึ่งแล้วบีโอครับได้ตัวของโจ๊กมาอีกหนึ่งด้วยครับแล้วนินจาได้ตัวของบีโอกลับคืนไปนั่นเองครับ วี ไอ พี จำนวนคนเหลือเยอะกว่าครับเหมือนจะเหลือแค่ชินคนเดียวด้วยครับ
โอ้โหไปหัวร้อนอะไรมาครับลงมารีบตัดจัดๆเลยครับเบิร์ดเดอะสกาย
อ้าวเจอเจอแล้วเสียโคโน่อย่างนี้เรียบร้อยหงายไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ บี ที เอส จบอันดับสิบสองครับ
โอ้โหถือว่าลงมาตัดเร็วที่สุดเลยนี่คือทีมที่ไม่ได้ไม่ได้แบบบักต้าไม่ได้เจิมด้วยนะ
ครับผม
โอ้ไปก่อนละทีมแรกครับตรงนี้
โอ้ไฟลุกครับตรงนี้ครับผมไฟลุกขึ้นมาเดี๋ยวก็มอดผมบอกเลยตรงนี้นะครับผม
อืม เอ้ ยไปเจอไซเลนใช่ไหม
อ่าไม่ใช่เจอ Phoenix Force นี่แหละ
ไอ
คุณ
้
นกฟีนิกซ์โอ้โหมันไม่มีวันตายไฟมันลุกท่วมตลอดเวลาคุณลุกได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
อ่า สุดจัดตรงนี้
นะครับผมตรงนี้
อ่ะรอลุ้นไปครับผมมาดู
หวังว่าต่างชาติจะฟังไทยไม่รู้เรื่องนะ
<laughs> ก็
น่าจะโดนหมั่นนะตรงนี้นะครับท่านผู้ชม
คงใช่ครับไม่เป็นไรครับฟังไม่รู้เรื่องครับ
ครับผม
นอกนอกจากจะมีซับขึ้นมาแบบสดๆนี้ก็เกินไป
อ่ะน่าน่าน่าจะขยันไปตรงนี้ผมบอกเลยนะท่านผู้ชมนะ
<laughs> เออนี่ครับผม
เดี๋ยวผมจะไปแบบไทยแบบไทยโบราณเลยนะคำไทยโบราณเลยนะแบบอุ้ยตกตาเถนอะไรอย่างนี้เลยนะให้เขาแปลยากๆเลยนะ
อืม โอ้โห <laughs> แปลเป็นภาษาคาราโอเกะลอยมา
เออ ครับผมน่าจะไม่เข้าใจตรงนี้
โอ้ ไปกันใหญ่แล้วเราดูกันนะสำหรับตรงนี้ครับบราซิเลียมีเอสกับทางด้านของฟลูโซอยู่ด้วยกันด้วยครับรวมถึงทาง อี โว ส ดี วาย ครับส่วน วี พี ตรงนี้ครับโซนมาอยู่ในระยะที่ใกล้กับทางด้านของ First Rider ครับพื้นที่ที่เรียกว่ายังไม่ทราบวงอยู่ดีนะว่าจะมาเป็นแบบไหนแต่ยังไงครับยังขอให้ลุ้นครับวงไปทาง Phoenix Force
ใช่ครับผมผมว่า Phoenix Force น่าจะเคลื่อนกลับมาที่เกาะหลักปกติเหมือนเดิมแหละอยู่ที่ว่าเขาจะไปทิ่มตรงไหนแค่นั้นเองอาจจะต้องรอดูวงสักนิดนึงครับว่ามันจะไปในทิศทางไหนครับ
นั่นนะสิครับผมยังคงลุ้นกันต่อตรงนี้ครับผมแล้วก็สถานการณ์รูปเกมครับสิบเอ็ดทีมที่หลังจาก Bird the Sky ลงมาก็เหมือนกับว่าความสบายใจในเรื่องของการเจอทีมใหญ่ๆเนี่ยตัดลงไปหนึ่งทีมมาด้วยเพราะ Bird the Sky ก็เป็นทีมที่เป็น number one ของเวียดนามด้วยนะที่เขาชนะลีกมาเหมือนกัน
อ่า ครับผมก็รอดูกันไปตรงนี้นั่นเองนะครับ สำหรับผม Phoenix Force เนี่ย ขอสัก top three แล้วก็สัก ห้าถึงแปด kill เรื่อยๆ อย่างเงี้ยก็ก็ถึงแชมป์ได้เหมือนกันนะ
อ่าใช่
ไม่จำเป็นจะต้องแบบคว้า Booyah ตลอดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ขอมาตรฐานเขาแบบมันยังแบบกลางค่อนดีเรื่อยๆ อย่างนี้ แค่นั้นพอละ
ใช่
นะครับผม หรืออาจจะดีกว่านี้ก็ได้ครับผม ผมไม่เกี่ยงผมโลภ
อ่าไปเรื่อยๆ
ตรงนี้ ครับผม
<laughs> มาตรฐานสูงขึ้นเรื่อยๆไปกันต่อนะ
ครับผม ผมโลภอยู่แล้วตรงนี้ผมเอาหมดนะครับจะหก Booyah ก็ได้ครับ
โอ้โห
ไม่เกี่ยงตรงนี้
เฮ้ยถ้าหกบูย่านี่ประวัติศาสตร์ตำนานเลยนะ
โอ้โห จารึกเลยอะ
โอ้โห
ใช้คำว่าเผลอๆนี่ World Series ครั้งหน้าน่าจะแบนไทยแล้วตรงนี้นะครับผมไม่ให้เข้าร่วมละ
โอ้ย โอ้โห แค่นี้ก็แย่พอแล้วครับผม ตอนนี้เรามีแต่ถึงจะดูแบบไม่ค่อยดีแต่ว่าทีมเราก็ยังแบบมาถึงขนาดนี้นี่ ก็น่าแหละ ยังมีแววที่จะมาคว้าแชมป์อยู่ดี
ไม่ธรรมดานะครับผม ตอนนี้เนี่ยกลิ่นเงินลอยมาแล้วสิบห้าล้านตรงนี้นะครับผม
เฮ้ย สิบห้าล้านแบ่งนักพากย์คนละเท่าไหร่
อ่าลอย ครับผมลอยหา Phoenix Force ตรงนี้ ถามว่าเราได้เท่าไหร่เราไม่ได้ครับตรงนี้
<laughs> อ่า ได้ความสนุกไป
แต่ไม่แน่นะโจโจถ้าโจฟังอยู่นะ ถ้าแบ่งมาสักสองสามหมื่นก็ได้นะตรงนี้ ไม่ไม่เกี่ยงไม่เกี่ยงตรงนี้
ก็เยอะนะ
ครับผม
หมื่น
ก็อยู่ได้สักเดือนหนึ่งแหละตรงนี้นะครับผมจ่ายค่านู่นค่านี่ไปก็น่าจะโอเคแหละ
โอ้โห
พอกินคงกินข้าวได้อยู่นะตรงนี้
อ่ะสุดๆไปตรงนี้ครับผมว่าแล้วดูครับ
อ่า
วงไปที่ซ้ายครับ มาทาง Phoenix Force อีกแล้วครับ เยี่ยมจริงๆครับผม แล้ว เอช คิว Sport มาจองกลางวงก่อนเลยครับ
อ่า อย่างนี้นะไม่แน่นะครับ Phoenix Force นี่อาจจะเล่นขอบขอบของเกาะก็ได้นะ
อ่ะเป็นไปได้นะ
เพื่อที่จะ move ไปได้ทั้งซ้ายทั้งขวา แต่รอดูกันครับ ตรงนี้เท่ากับว่าในวงแรกนี้เขายังเล่นได้ต่อไม่มีปัญหาอะไรครับ Phoenix Force
ใช่ครับ ถ้าวงสองนี่บีบข้ามน้ำไปสักหน่อยหนึ่งก็น่าจะสบายใจนะ พื้นที่นี้ไปอยู่ทางนั้นซะเยอะครับ แต่ต้องดูครับการเดินด้านบนเองมีทีมเราที่จะชอบตัดตรงเส้นกลางของบาซิเลียมาอยู่แล้ว
อ่า
กลางแมปกลางแผนที่ รวมถึงมูฟมาทางบาซิเลียเองมีอยู่สามทีมที่ขยับออกมาเรื่อยๆเหมือนกัน
เฮชคิวอะ move มาขอบไวมากครับตรงนี้ครับ น่ากลัวเหมือนกันครับ เฮชคิวครับตรงนี้ ผมมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะปะทะกับ Phoenix Force ก็ได้ครับ
โอ้แล้วยิงน้ำตาครับ
แล้วใส่เข้าไปเลยครับตรงนี้ครับ เอฟ เอ็กซ์ ครับ ยังไม่แม่นพอ ถ้ายิงอย่างนี้นะครับ แนะนำให้ไปดูตัวของอาโจ้เล่นเกมแรกเนาะ snipe เม็ดเดียวเท่านั้นเข้าหัวนะครับผม
ครับ ตกรถเลยนะ
นะครับผม มาช้าแล้วตรงนี้ครับผมรถไปแล้วตกรถเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้
โอ้เรียบร้อยตกรถนี่แผลฟกช้ำตกรถซดน้ำใบบัวบกไป
ครับผม ครับผม <laughs> ช้ำในนะตรงนี้
ใช่นะครับนี่ไปแล้วหนึ่งคิวครับผมเก็บครับมิสเตอร์ไฟครับชัปฟราครับ
เออ โอ้โห ผม ผมอ่านเขาจาป้าเลยนะ
จาป้าอือหือ
ครับผม มีคนหนึ่งเนี่ยอ่านไม่ออก เกมแรกนี่อ่านไปวานิชโอ้โห เอาซะไทยเลยตรงนี้นะครับผม อ่านชื่อเขาไม่ออกจริงๆ
วานิช โอ้
คือมันเป็นภาษารัสเซียด้วย แล้วก็แบบคำมันคำมัน accent ไม่ได้จริงๆอะ
ใช่มัน accent ยากครับผม <laughs> ผมไปเปิด
เออ
Google ผมยังพูดไม่ถูกเลยครับ
เอาเป็นว่าผมอ่านเขาวาแล้วกันนะครับผมขออนุญาตอ่านวานะตรงนี้ท่านผู้ชมนะ
ครับ สั้นๆมา
ครับผม เด็กหลงนี่ฝรั่งก็น่าจะอ่านดีลองนะ
ดีลองเป็นสากลโลก
อ่าอย่าว่าแต่ฝรั่งเลย เมื่อกี้ผมก็ได้ยินคุณอ่านดีลองอยู่ นะครับผม
มันเพี้ยนเพี้ยนมาผมก็เพี้ยนไปตามสากลนะแต่ก็ไม่ได้เพี้ยนบ่อยไม่ดีนะครับเราเป็นชาวไทยไปพูดออกให้ชัด
อืม ครับผม โนบลูนะตรงนี้ ผมเชื่อผมชอบเสื้อทีมเขามากเลย ยังไงอ่าฝากรบกวนทีม Phoenix Force นะ
ๆแลกเสื้อทีม
ก็ไม่ต้องแลกดักตีเขาอยู่ข้างหน้าเลยนะ
โอ้โห
หน้า stadium ตรงนี้ แล้วก็ขโมยเสื้อเขามา ดูจากทรงแล้วเนี่ย โอ้โห ห้าหนึ่งน่าจะเอาเขาไม่ลงตรงนี้
อืม
ตัวใหญ่กันทั้งนั้นเลยสำหรับตัวของฟูโซ่นะ
ใช่นะโอ้โหคราวก่อนคุณก็บอกกระดักตบทองหน้าโรงแรมสิงคโปร์
ครับผม
<laughs>
โอ้โห ผมนี่ทรงโจรจริงๆเลย
อื ม
โอ้ ดู
แย่เลย
ตรงนี้ครับ วี ไอ พี ครับท่านผู้ชมครับ สี่ คิวมาแล้วนะสำหรับตัวของ วี ไอ พี ครับ ชาโดเก็บไปสองเนาะ อืม ครับผม
แหมตรงนี้นะไม่ต้องมีคนห้ามคุณต้ากันเลยทีเดียวนะ
ทำแล้วทำไมคุณไม่ห้ามครับ
เออนั่นน่ะสิ <laughs> เดี๋ยวหาผมเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดนะ
ครับผม อืม
โอ้
ไอเราก็นึกว่าจะไปเวก็ผมก็ยืนดูต้นทางให้อะไรอย่างนี้ปะโถของดีๆทั้งนั้นตรงนี้
<laughs> อะไรลอยไป <laughs> ยิงตามไม่ทันยิงตามไม่ทันแต่ตรงนี้มีการยิงเคาะมาครับจาก
ท่านผู้ชมนะ
แอล จี ดี เอส ครับไทยดิสไทเป
ครับผม เคาะมาตรงนี้ครับอีกแฟมบอกโอ้โหใครจะอยู่ก็อยู่แล้วผมไม่อยู่แล้วครับผมไปแล้วครับตรงนี้ โอ้โหหนักหน่วงเหลือเกินแต่ละเม็ดที่เข้ามาตรงนี้ครับ นี่คือความพรีเมียมของคำว่าระดับโลกจริงๆนะ
ใช่
คือเคาะมาแต่ละเม็ดนี่คือแบบบรรจงแล้วจริงๆอะ
ใช่ครับผมแหมแล้วดูฮะตรง แบบพื้นที่แบบนี้เนี่ยคือดึงจังหวะกันอยู่นานด้วยนะแล้วคือเกมนี้มันเป็นเกมที่สามแล้วเรียกได้ว่าไม่อยากจะเสียโอกาสตรงนี้ไปมากกว่าดีแล้ว
อ่า ใช่ใช่มันมันเป็นเหมือนเกมที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อพอดีจุดโค้งพอดีอ่ะ
อืม
ถ้าทีมไหนพลาดปุ๊บเนี่ย โอกาสจะกลับมาเนี่ยมันเป็นเหนื่อยอีกสามเกมหลังแต่ว่าถ้าทีมไหนกลับมาได้เนี่ย
อ่า
มันมีลุ้นในสามเกมที่เหลือ
ใช่ก็กลับมาจริงๆด้วยนะ
รวมถึง Phoenix Force ด้วยถ้าไปพลาดในเกมนี้เนี่ย
เออ
ก็เหนื่อยเหมือนกัน
ใช่ครับแต่วงมาแบบนี้เนี่ยถือว่ายังเป็นใจนะต้องดูวงที่สองครับที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า
ใช่ครับผมกิกแฟมนะตรงนี้ครับยังไม่เสียใครไปครับคิวก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นมาเนาะ ดูพื้นที่ตรงนี้ครับมาเล่นขอบๆเลยนะ
โอ้
เอช คิว ครับแล้วเขากระจายตำแหน่งกันค่อนข้างดีด้วยครับสำหรับตัวของ เอช คิว ครับเล่นเป็น สองสอง นะท่านผู้ชมนะ
ใช่ครับผม เอช คิว เองก็ได้บ้านไม้ตรงกลางแม่น้ำไปด้วยครับรวมถึงอีกสองทีมครับอย่าง EVOS ดี
อ่า
วาย กับ Phoenix Force ก็ได้บ้านริมน้ำไปแล้วครับอย่างละที่ครับ
รวยไงซื้อบ้านริมน้ำสบงสบายแล้วตรงนี้
โอ้โหบ้านพักตากอากาศไป
อ่าใช่ใช่
นี่
อย่างที่คาดการณ์เลย Phoenix Force น่าจะมาเล่นบริเวณขอบขอบเกาะจริงๆด้วยครับและในพื้นที่ค่อนข้างสวยครับ ถ้ามันมาขอบเกาะอย่างนี้จริงๆเนี่ย มันมีโอกาสอยู่แต่อยู่ที่ว่ามันจะไปหา เอช คิว หรือ Phoenix Force ตรงนี้
เออนี่แหละน่าสนใจนะ
ก็ต้องรอดูในวงที่สองวงที่สามต่อไปครับแต่ช่วงนี้เนี่ยถือว่าทำบุญได้ค่อนข้างดีนะสำหรับตัว Phoenix Force ไม่รู้ว่าสังฆทานนี่แก ไปใส่อะไรมาบ้างนะกลับมาต้องแบบแอบถามบ้างช่วงนี้ดวงดีเหลือเกิน
เออ
นะครับผมสองเกมที่ผ่านมานี่คือแทบไม่ต้องวิ่งแทบไม่ต้องเหนื่อยครับ
หรือว่าโจนามีบทสวดวากันดาหรือเปล่า
อ่าไม่แน่เหมือนกัน
<laughs> เออ
อ่า
เขามีแบบบทสวดเฉพาะอ่ะตรงนี้มาปาระเบิดก่อนเดอร์มาโซ่
อ่า ไปปุ๊บตรงนี้ ดาซามาโซนะตรงนี้
ดาซาโซเออ
โอ้โห มาโซตรงนี้นะครับผมชื่อก็อ่านยากเหลือเกินแล้วสแปมไม่พักอย่างนี้ครับสกายได้ตัวของชาโดไปอีกหนึ่งนะท่านผู้ชมครับผมเอาแล้วครับเปิดน็อกได้อย่างนี้ก็ไม่เหลือครับแกมาทุกทิศทุกทางครับแล้วระเบิดมาอีกหนึ่งลูกแล้วซ้ำเก็บออกไปก่อนครับชาโดก็น็อกดาวน์อยู่ตรงนี้ครับผมแล้วทาเล็กตรงนี้กำลังจะล่วงไปหนึ่งแล้วโดน
อุ้ย มาไป
flashbang เข้ามาก่อนครับตรงนี้ครับ reset กันมาอีกหนึ่งรอบแล้วระเบิดเข้ามาย้อยๆตรงนี้ได้ทาเล็กมาอีกหนึ่งนะท่านผู้ชมครับแล้วซ้ำออกไปแล้วครับแล้วเคลียร์ไปสามตรงนี้ใส่เลนนะท่านผู้ชมนะครับผมอ้าวแล้ว วี ไอ พี เหลือคนเดียวเท่านั้นครับผมบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยเขาไม่ให้ต่อ วี ไอ พี เพิ่มครับผมหมดอายุแล้วแล้วไปอีกหนึ่งจบอันดับสิบเอ็ดไปครับ
และเป็น triple kill ครับอยู่ที่สกายริกด้วยครับต้องชมเลยนะว่าการเปิดระเบิดที่ดีนะครับเปิดมาจังหวะสวยงามจริงๆครับได้ไปถึงสองคน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนนี้เลยเนี่ยวาจินวาจินเนียอะไรสักอย่างเนี่ย
วาจีนี่หรือเปล่า
อ่า
พยายามเปิด Google อยู่ก็ Google ก็ออกเสียงประมาณนี้
ครับผม ผมไปวานิชเลยเกมแรกนะครับผม
วานิช
ก็งงเหมือนกันอยู่ๆก็อ่ะรัสเซียมาไทยเฉยตรงนี้ลูกครึ่งนะ
เอองงเลยครับผมแล้ววงก็ยังคงเข้าทีมเราครับนี่คือข่าวดีครับ
อ่า
วงที่สามก็ยังคาดการได้ครับว่ายังคงอยู่ที่เราเช่นเคยครับ
ผมว่าอย่างนี้เนี่ยน่าจะ ห้าสิบห้าสิบ ระหว่าง Phoenix Force กับ เอช คิว นะ
ใช่ครับ
น่าจะต้องเป็นอย่างนั้นนะอย่าง
แต่ถ้าวงเข้าทาง เอช คิว เอง เอช คิว ก็ต้องเจอกิ๊กแฟมที่ต้องการเล่นข้างล่างด้วยนะไหลมาจากที่ข้างข้างบนครับ
โอ้ นะครับผมอันนี้ก็ทออ่าทารองพื้นซะหนาเลยนะ
อือหือ
โอ้ข่าวเจอตรงนี้ท่านผู้ชม เอฟ อาร์ ครับกำลังมูฟเข้ามาครับผม ยังไงก็ได้ครับขอไซเรนไปไวๆแค่นั้นพอครับ
ใช่นะแต่เขาเก็บไปหนึ่งทีมนะคุณนะ
ครับผมผมว่า
ไม่ใช่ว่าเจิมแล้วเขาได้บูย่ามานี่เพจคุณน่าจะลำบากแล้วนะ
ผมพากเป็นกลางอยู่แล้วผมบอกแล้วผมกลางประเทศไทยอยู่แล้วตรงนี้
โอ้ สุดจัดครับผม
เออใครจะว่าเข้าข้างก็เข้าข้างครับตรงนี้ครับผม
อืม
ยอมรับเต็มที่กันไปตรงนี้เปิดอกไปเลยลูกผู้ชาย
ต้องเข้าข้าง ไอ้มาแบบลูกผู้ชายตัวจริง
เออ ครับผมพลาดก็ขอโทษไปตรงนี้แค่นั้นเอง
อันนี้รู้เท่าไม่ถึงการ
เดี๋ยวผมจะไปเรียนภาษาอินโดแล้วเนี่ย ครับผมคำว่าขอโทษขอคำเดียวเลยเนี่ย
<laughs> ครับ
ภาษาบราซิลภาษาโอ้ยเยอะแยะเลยเวียดนามด้วยเรียนแค่คำเดียวขอโทษครับ
นี่ครับเล็งมาครับดาโก้ไม่ต้องขอโทษแล้วฮะยิงมาคาอูน็อกดาวน์มา
โอ้แล้วซ้ำไปตรงนี้ครับคาอูนครับ โอ้มาเงียบเงียบสอยไปหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ เอฟ อาร์ ครับ First Rider ครับรวมถึงตัวของเราส์ด้วยครับต้องออกมาแล้วครับเลสโซนตรงนี้ครับผมมีโอกาสโดนหัวเขาเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับมันมีอยู่จริงนะและตรงนี้ครับก็อตคิวครับได้ตัวของเอท่าไปก่อนครับจาก แอล จี ดี เอช ครับ
ยิงคอมาได้สวยเหมือนกันนะครับผมแล้วตรงนี้หามุมพยายามจะดันขึ้นไปครับแล้วไล่ First Rider ออกจากพื้นที่ตรงนี้ครับ
โอ้แล้วระยะไกลๆอย่างนี้นี่ของชอบเลยแล้วอยู่ไซเลนมาจากไหนไม่ทราบว่าเก็บตัวของมิสเตอร์ไฟจาก อี โวส ไปก่อนครับ
เฮ้ยคุณนี่คุณเจอทีมนี้เนี่ยเขาไปแล้วนะสามทีมแล้วนะ
ตอนแรกเอสที่ผมเจอไว้ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน
ครับ
สุดท้ายเป็นยังไงคุณดูก็ Phoenix Force ไปอยู่ดีนะครับผม
<laughs> เออ
อย่าเพิ่งตื่นตระหนกไปตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ
โอเค จัดไปตรงนี้เคาะมารัวๆครับด้านบนนี่เป็นถิ่นของเราจริงๆนะสำหรับทางทีมทีมนี้แล้วเล่นแดนชลบาบมุมนี้เนี่ยคือเขาเก่งตรงนี้มากๆ
โอ้ ที่โล่งๆไกลๆเนี่ยขอให้ได้วัดหมดครับทีมจากบราซิลบอกได้หมดถ้าสดชื่นตรงนี้แล้วดูเขาปูมาเรื่อยๆอยู่คุณเนี่ยความละเอียดเนี่ยเก็บทุกเม็ดตรงนี้ครับ ไม่ให้มีพื้นที่ที่เขาจะสวนกลับมาได้เลยครับแล้วกดลงมาด้วยครับจากทีมเราส์ครับ
บีบได้ดีครับคุณต้าตรงนี้
ใช่ครับแล้วโดนมาหนึ่งตับตรงนี้สะดุ้งไปก่อนครับโนด้าครับขยับกลับเข้ามาครับ เสียเวลาเล่นนานไม่ดีครับ
โอ้ แล้วเฟิร์สไ i เดอร์คือวิ่งมานี่จะมาเจอกิ๊กแฟมที่ดักรออยู่แล้วด้วยเป็นทางลงเข้าวงที่สามด้วยครับผม
อ่าท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอดูในวงถัดไปครับว่าวงมันจะไปเข้าข้างใครตรงนี้นะแต่อย่างนี้น่าจะคาบเกี่ยวสองเกาะอีกเหมือนเดิมหรือเปล่าแล้วโอ้โหอย่างนี้ไม่ดีครับ
เป็นไปได้ อุ้ย แม่
ไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยครับ
มันดูเหมือนจะใกล้ฟินิกฟอร์สนะแต่ต้องข้ามน้ำอยู่ดีนะ
ผมว่าฟินิกฟอร์สอาจจะต้องตัดสินใจขยับกลับเข้ามาวงนี้แล้วหรือเปล่าครับไปที่เกาะฝั่งนู้นครับเฮชิวก็ move กลับเข้ามาที่เกาะฝั่งนี้แล้วนะแต่เล่นที่ขอบขอบอยู่ครับแล้วระเบิดเข้ามาหนึ่งทีครับกิ๊กแฟมครับฮาซิกครับแกยัง reflex ไวอยู่ครับตรงนี้ไม่ประมาทนะ
โอ้ยหามุมเล่นแล้วแล้วกีแฟมไปเลยครับขยับแล้วครับผมเข้าสู่วงที่สี่แต่ว่าตอนนี้
ขอบวงอีสปอร์ตครับแล้วเคาะเข้ามาครับเอ็กแซกตรงนี้ครับได้ตัวของออมบักมาก่อนจาก เอฟ อาร์ ครับเฟิร์สไรเดอร์โดนเก็บไปหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับซ้ำอย่างรวดเร็วครับ
โอ้กีแฟมเริ่มมาแล้วแล้วตรงนี้นะบวกกับ S กับ เอฟ อาร์
ครับผมก็อตคิวครับเก็บตัวของเนียร่าไปได้ครับตรงนี้น็อกดาวน์ลงไปครับชุบขึ้นมาได้อยู่ครับเนียร่ายังได้กลับเข้ามาเล่นในเกมต่อครับตรงนี้นารูโชครับและรวมถึงจาป้าตรงนี้ครับ เล่นใต้เนินครับตรงนี้ครับจาป้าครับแล้วเหมือนจะเจอกับกีกแฟมครับกีกแฟมด้านหน้าโดนยิงไปค่อนข้างเจ็บทีเดียวครับแล้วอาเบสเก็บตัวของโนด้าจากทีมลอชมาได้ครับน็อกดาวน์ลงไปตรงนี้แล้วคาอูนครับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ครับได้อาเบสกลับคืนกลับไปแล้วคาร์ลอสตรงนี้ระเบิดเข้ามาได้แอมซาซ่าไปอีกหนึ่งครับท่านผู้ชมครับแล้วยิงเคาะมาตรงนี้เอ็กแซครับได้คาอูนกลับคืนไปครับแล้วนี่ครับไซอาร์ครับเก็บไปได้อีกหนึ่งครับและระเบิดเข้ามาอีกหนึ่งและ เอฟ อาร์ จบอันดับสิบไปเลยครับท่านผู้ชมครับและไซเลนสกายเก็บไปสองน็อกดาวน์ตรงนี้แล้วโครนอสครับเก็บตรงโชยูไปได้ครับแล้วสกายเก็บตรงสตรีท triple knockdown นะท่านผู้ชมครับคนเดียวจะเก็บทั้งตี้ให้ใจเย็นๆก่อนนะตรงนี้
โอ้โห
แล้วไซอาร์ครับเก็บอาปิสไปได้ครับจากตัวของกิ๊กแฟมครับแล้วคาอูนครับผมซ้ำไปเลยครับและอีท่าครับเก็บไปอีกหนึ่งครับแล้วจาป้าครับแต่เอ็กแซกไม่หนึ่งสกายเก็บตัวของอาบูไปแล้วสุดท้ายอีโวจบอันดับแปดจากการลื้อของไซเลนครับ
โอ้ไปยาวๆก็ตรงนี้กันในส่วนของขอบวงที่สามครับแล้วบีบพื้นที่ทุ่งหญ้าตรงนี้ครับใครที่ผ่านไปได้จะสามารถเล่นต่อในวงถัดไปครับแต่ถ้าจะยากซะแล้วครับมีอยู่สี่ทีมที่อัดกันอยู่ในขอบวง
ไซเลนตอนนี้นี่น่าจะสิบ up เลยนะแล้วเพโซนไปก่อนอาแล้วอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ
เออตัดไปครับลาสกับเอสครับตัวเต็งทั้งนั้นเลยครับตัดกันเองไป
โอ้โหแล้วฟังกี้เอ็มครับได้มาหนึ่งครับวิวครับได้ตัวของนารูโชมาด้วยครับแล้วไซอัสตรงนี้ครับเก็บมาอีกหนึ่งครับแล้วก็อตคิวครับได้ตัวของเอท่าไปครับแล้ววิวซ้ำออกจากเกมไปครับแล้วก็อตคิวได้ตัวของโลโลมาแล้วไทสันครับได้เอท่าออกจากเกมไปอีกหนึ่งแล้วก็อตคิวได้บลูชน็อกดาวน์ลงไปตรงนี้ครับแล้วหยวนครับได้ก็อตคิวกลับคืนมาเหมือนกันครับและหยวนตรงนี้ซ้ำก็อตคิวออกจากเกมไปครับพร้อมกับไซอัสตรงนี้ครับที่ได้ตัวของคาอูนมาแล้วไซอัสตรงนี้ double kill นะเก็บตัวของหยวนมาอีกหนึ่งนะท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับผมยังคงไปต่อครับและไซเลนเหลือคนเดียวครับกับคะแนนตอนนี้อันดับสองสตัดด้านขวาครับแต่ว่าดูไม่ต้องทันแล้วตรงนี้มาดูก่อนดีกว่าฮะ
โอ้โหแล้วทีมเอสตรงนี้ครับเข้ามาโดนน็อกไปสองก่อนแล้วทิกิตรงนี้ครับ กำลังจะล่วงลงไปครับเหลือคาร์ลอสคนเดียวเท่านั้นครับคาร์ลอสครับเวกเตอร์อาคิมโบตรงนี้ไหวหรือเปล่าแล้วลูกเข้ามาก่อนได้ตัวของโครนอสไปก่อนครับเอาเลยครับกำลังจะวัดกันตรงนี้ครับคาร์ลอสฉลับเข้ามาพยายามจะชุบเพื่อนอยู่เขาเห็นตำแหน่งครับวิวบอกว่าไม่ยอมง่ายๆครับตรงนี้แล้วมีคนกระโดดมาแล้วเป็นโนด้าโนด้ารอสะบัดอยู่ช็อตนี้โนด้าบอกว่าอย่าพึ่งไปอย่าพึ่งไปเล่นกันก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วหมับเข้าให้ครับโนด้าครับเคลียร์ไปอีกหนึ่งตี้ครับจบอันดับหกไปครับสำหรับทีมเอส
ตอนนี้เป็นเจ็ดคิวแล้วครับผมและทีมไซเลนเอ้า
แล้วไซเลนไปแล้วท่านผู้ชม
ไซเลนตายนอกวงครับ
เอาเลยครับเฉียบเฉียบไปครับ kill อย่างเยอะครับจบอันดับห้าอย่างน้อยนี่ rank เขาก็หายไปเยอะอยู่เหมือนกันครับแล้วฟินิกฟอร์ติด top four อีกแล้วครับท่านผู้ชมครับแล้ว
ใช่ครับ
ฟลูโซมาตรงนี้ครับแล้วเคาะอยู่ด้านบนเคาะอยู่เคาะอยู่มาดีครับ เอช คิว ครับ เอช คิว เลยครับผมแล้วโนบลูครับตรงนี้ได้ตรงไทสันไปก่อนครับผมกอซ่าเคาะเข้ามาหนึ่งทีพยายามจะชุบอยู่พยายามจะชุบแล้วเขายิงกบไม่พักแล้วโนบูครับได้ไทสันเข้าไปหนึ่งรอบครับแล้วเดี๋ยวคุณเข้ามาแจมครับได้ตัวของนีโอเข้าไปอีกหนึ่งครับน็อกดาวน์ลงไปแล้วซ้ำไปเลยครับหนึ่ง
เฮ้ยเดอะครูซ โอ้
kill มาแล้วครับจากตัวทางด้านของฟินิกฟอร์และโนบูครับเก็บตรงไทสันไปได้อีกหนึ่งครับสิบเอ็ดคนเท่านั้นครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับแล้วฟินิกฟอร์กำลังจะเข้าวงเข้ามาเรื่อยๆครับมีโอกาสที่จะคว้า Booyah เหมือนกันครับผม
ใช่ครับผมวงไปอยู่ที่โซนของ เอช คิว Esport ครับแต่ว่า เอช คิว Esport นั้นเหมือนจะคุมวงไม่อยู่ซะแล้วครับเหมือนจะจบด้วยตรงนี้ฟาเกมครับโดนปิดไปด้านบนครับยังคงมีฟรุโซกำลังจะไหลลงมาพร้อมกับลาวส์ครับสองทีมจากบราซิล
เดอะคูดของเราครับก๊อตเราครับเก็บไปสองเลยครับท่านผู้ชมครับค่อยๆเล่นครับตรงนี้เป็น slope อยู่ครับอาจจะรอวิ่งพร้อมวงหรือเปล่าครับฟินิกฟอร์ครับ
ใช่ครับอุ้ยแล้ว
แล้วฟรูโซมาแล้วครับชิดแล้วครับชิดแล้วครับไอวอลมาหนึ่งครับแล้วเห็นข้างใต้อย่างนี้เอาชัวร์ก่อนครับโคนงโคโน่กดให้หมดครับแล้วลงมาสบายหนึ่งทีแล้วอาร์เทมิสไม่รอดครับลงไซอาร์เก็บไปแล้วจบอันดับสี่ไปครับสำหรับ เอช คิว ครับท่านผู้ชม
เข้าวงมาแล้วครับเดอะครูซครับต้าตรงนี้สองบราซิลกำลังจะลุมทีมไทยอย่างฟินิกฟอร์สด้วยครับ
แล้วเข้าวงมาได้อยู่ครับฟินิกฟอร์ตรงนี้ครับอาจจะรอรับดีๆมองหาตำแหน่งเล่นดีๆหน่อยครับฟินิกฟอร์ครับด้านบนมีตัวของเราครับแล้วก็มีตัวของฟูโซนั่นเองครับท่านผู้ชมครับแล้ววงบีบเข้ามาอย่างนี้ครับเจ็ด kill ครับฟูโซโดนยิงเคาะมาจากด้านข้างเหมือนกันครับผมเป็นตัวของเราครับขออภัยด้วยครับแล้วมาหนึ่งตรงนี้เรียบร้อยน็อกไปสองท่านผู้ชมเหลือโนบูคนเดียวเท่านั้นครับแล้วฟินิกฟอร์สเอายังไงดีตรงนี้แลมโบ้เก็บไปได้อีกหนึ่งท่านผู้ชมครับสาม
โอ้
Booyah กำลังจะมาท่านผู้ชมแล้วห้า kill มาแล้วตรงนี้ไปแล้วครับฟูโซครับจบอันดับสามไปแล้วตามมาอีกหนึ่งหรือเปล่าอยู่ด้านนอกวงอย่างนี้ยังไงก็ไม่รอดครับฟินิกฟอร์สกำลังโถมเข้ามาตรงนี้แล้วคนสุดท้ายต้องเก็บไปเรียบร้อยครับท่านผู้ชม
มามา เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหสองบราซิลก็หยุดฟินิกฟอร์สไทยแลนด์ไม่ได้ครับผมโอ้โห ไม่ธรรมดาครับ จุดนี้ครับผม
โอ้โห
ได้ไปอยู่จำนวนคิวอยู่พอสมควรเลยนะ
วัยรุ่นวากันดาตรงนี้นะครับผม
โอ้โห
อูกันดานะขออภัยด้วยครับผม
<laughs>
เรียบร้อยสาม Booyah จากฟินิกฟอร์สครับ
แม่พื้นที่มัน